ลิปนั่นแหละครับว่านักเรียนต้อง รู้จัก tense นะครับนะรู้จัก tense รู้จักการใช้ verb to do verb to be verb to have แล้วก็ tense 4 อย่างนี้นะครับ ที่คุณครูอภินันท์เน้นบ่อยเนี่ย นักเรียนก็จะเก่งภาษาอังกฤษจริง ๆ นะครับนะโอเคครับ สวัสดีครับมาเรียนกันต่ออีกหน้าหนึ่งนะครับนะเป็นส่วนหนึ่งของหนังสือ Say Hello 5 ซึ่งเป็นหนังสือของสำนักพิมพ์ Mac Education นะครับ คุณครูก็ต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์ Mac ด้วยนะครับ ที่อนุญาตให้คุณครูสามารถนำหนังสือเล่มนี้มาสอนได้นะครับ วันนี้ไม่เสียเวลาเข้าไปเรียนกันในหน้าที่ 66 เลยครับ หน้าที่ 66 นี้นะครับ เป็นการสรุปบทที่ 5 แล้วนะครับนะบทที่ 6 แล้วนะครับ เมื่อสรุปบทก็ไม่ยากอะไร นั่นก็คือมาฟังเสียงเจ้าของภาษาพูดคำศัพท์นะครับนะคำศัพท์เหล่านี้นะครับ ถ้าเราได้ฟังจากเสียงเนียงเสียงของเจ้าของภาษานะครับ คือฝรั่ง ก็จะทำให้เราคุ้นชินนะครับ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีสะดวกนะครับนะ ลองมาฟังเสียงกันเลยครับ
CD Script 28 for Students Book. Activity 8. Say the words. Listen and repeat. Vowel sounds. Country. Culture. Beloved. Great. Taste. Jade.
โอเคครับ ฟังเสียงเจ้าของภาษาจบไปแล้วนะครับนะ เดี๋ยวคุณครูก็มาแปลตามหลังให้ นั่นก็คือหัวข้อที่ 8 บอกว่า say the words ก็คือจงพูดคำศัพท์เหล่านี้นะครับ listen นะครับ ฟัง and repeat ให้อ่านตามนะครับ ฟังและอ่านตาม vowel sounds นะครับ แปลว่าเสียงสระนะครับ ก็คือ country นะครับ country ก็คือสระอะนั่นเองนะครับ ou ในที่นี้คือสระอะ great นะครับ great แปลว่าดีและก็ยิ่งใหญ่นะครับ แปลได้สองอย่างนะครับ culture แปลว่าวัฒนธรรมนะครับ culture สระอะนะครับนะ แล้วก็ taste นะครับ taste นะครับ คือชิมนะครับ หรือว่าแปลว่ารสชาตินะครับ แปลได้สองอย่างนะ เป็นกริยาแปลว่าชิม เป็นคำนามแปลว่ารสชาตินะครับ beloved นะครับ beloved นะครับ beloved แปลว่าเป็นที่รักนะครับ แล้วก็คำนี้นะครับ อ่านว่า jess นะครับ อ่านว่า jess แปลว่าหยก อย่าอ่านว่า jd นะครับ คุณครูก็เลยนึกขึ้นได้ ก่อนหน้านี้นะครับบทเรียนก่อนหน้านี้มีคำว่า JD เขียนทับศัพท์เลยนะครับ JD CHEDI นะครับ อ่านว่า JD แต่ตัวนี้ JADE อย่าอ่านว่า JD นะครับ คุณครูนึกขึ้นได้ เดี๋ยวนักเรียนอ่านผิดเป็น JD ไม่ได้นะ อ่านว่า just นะครับ just แปลว่าหยกนะครับ คล้ายๆกันกับ JD นะ การอ่านนะครับ การอ่านคล้ายๆกัน โอเคครับ เป็นนั้นว่าจบบทที่ 6 นะครับ นักเรียนเรียนบทที่ 6 มาสามารถทำอะไรได้บ้างก็มาสรุปลงใน หน้านี้เลย นั่นก็คือว่านะครับ นักเรียนเรียนจบแล้วนะครับ now I can นะครับ ตอนนี้ฉันสามารถ now ตอนนี้ I ฉัน can สามารถ things นะครับ things นะครับ ต้องออกเป็น thing นะครับ ไม่ออกเป็นทิ้งนะ ออกเป็น thing นะครับ things I can do ก็คือสิ่งต่างๆนะครับ thing แปลว่าสิ่งต่างๆ ที่ฉันสามารถทำได้ ตามหนังสือก็บอกว่านะ นักเรียนสามารถที่จะ talk about Thailand places and cultures นะครับ คือนักเรียนสามารถที่จะพูดนะครับ talk พูดหรือบอก about เกี่ยวกับประเทศไทยนะครับ ให้กับเพื่อนคนไทยด้วยกันหรือชาวต่างชาตินะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง places สถานที่ต่างๆ หรือสถานที่ท่องเที่ยวนั่นเองนะครับ and culture ก็คือวัฒนธรรมไทยนะครับ สามารถบอกให้กับคนต่างชาติฟังได้นะครับ ข้อที่ 2 สามารถ talk about the interesting places ก็คือสถานที่ที่น่าสนใจนะครับ สถานที่ที่น่าสนใจ and Thai food และก็อาหารไทยนะครับ สามารถแนะนำชาวต่างชาติได้นะ ข้อที่ 3 read the passage passage แปลว่าเนื้อความบทความนะครับ สามารถอ่านบทความ about ที่เกี่ยวกับ Thailand ประเทศไทยนะครับ and the interesting places แล้วก็สถานที่ที่น่าสนใจ สามารถที่อ่านได้นะ อ่านได้พูดได้นะครับ อธิบายได้ ข้อต่อไปก็คือมีเนื้อเพลงก็คือ Sing a song นะครับ สามารถร้องเพลงได้ My Beloved Thailand นะครับ เนื้อเพลง ข้อต่อไปคือ write sentences นะครับ write แปลว่าเขียน sentences ประโยคต่างๆ in future simple tense นะครับ ในรูปของ future simple tense พอหนังสือบอกว่า future simple tense นะครับ คุณครูอภินันท์ก็เลยทวนให้กับลูกๆอีกทีหนึ่งนะครับว่า tense ไหนนะครับใน 12 tense ที่เรียกว่า future simple tense นะครับ future นะครับ แปลว่าอนาคตนะครับ simple แปลว่าง่ายๆนะครับ tense แปลว่าการที่เป็นอนาคตง่ายๆ หรือว่าทั่วไปนะครับ simple นอกจากแปลง่ายๆ แล้วก็ทั่วไป ชื่อ tense นะครับ ชื่อ future simple tense โครงสร้างของ tense นี้ก็คือนะครับประธาน subject เนี่ยแปลว่าประธานนะครับ นะไม่ได้แปลวิชาเลยนะในที่นี้ ประธานบวก will นะครับบวก verb ช่องหนึ่ง นะครับ หรือนะครับชาวต่างชาติจะนิยมใช้ present continuous tense นะครับมาแทนที่ present simple future simple tense เดี๋ยวพูดใหม่นะครับ ฝรั่งจะนิยมใช้นะครับ present continuous tense มาแทน future simple tense นั่นก็คือนะครับ present continuous tense ก็คือ subject บวก verb to be บวก verb ing นะครับ แต่นะครับเวลาแปลไม่ได้แปลว่ากำลังกระทำแต่แปลว่าจะนะครับ แปลว่า will ก็คือมีความหมายเหมือนกันกับ future simple tense คุณครูยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆก็คือนะครับ ประโยคว่า ฉันจะไปเที่ยวพระบรมมหาราชวัง นะครับ จะไปเที่ยวไปเยี่ยมชมนะครับ ในวัดพระแก้วนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ด้วยกัน ประโยคแรกนะครับ เราใช้รูปของ future simple tense ก็คือประธานนะครับ I เป็นประธานนี่ I นะครับนะ I เป็นประธานบวก will บวก verb ช่องหนึ่งก็คือ visit ไม่ต้องเติมอะไร I will visit the Grand Palace ฉันจะไปเยี่ยมชมพระบรมมหาราชวัง หรือนะครับจะพูดอีกประโยคหนึ่งว่า I am going to visit นะครับ I am going to visit ก็แปลว่าฉันจะ ไม่ได้แปลว่าฉันกำลังไปนะครับ ฉันจะ เพราะฝรั่งนะครับ เขาจะนิยมใช้ รูปแบบนี้แทนคำว่าจะนะครับ ก็คือประธานนะครับ บวก verb to be ก็คือถ้าประธานเป็น I verb to be ก็คือ am นะครับ แล้วก็ตามด้วย going เลยนะครับ นะตามคำว่า going นี่แหละครับ แต่ going นี้ห้ามแปลว่าไปนะครับนะ ฉันจะอะไรครับ ฉันจะ visit visit แปลว่าไปเยี่ยมนะครับ นะ มีคำว่าไปอยู่ด้วย แต่ถ้ายกตัวอย่างอื่น I am going to eat อย่างเงี้ยนะครับ สมมติว่า I am going to eat I am going to ring ก็ได้ I am going to ring สมมตินะครับ I am going to ring water ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ใช่แปลว่าฉันกำลังไป ดื่มน้ำนะครับ ไม่ได้แปลว่าฉันกำลังไปดื่มน้ำถ้าพูดถึงเหตุการณ์ในอนาคต แปลว่าฉันจะดื่มน้ำนะครับ นะ บางกรณีบางประโยคนะครับนะไม่ได้แปลเป็นอนาคตเสียตลอดนะครับ แปลเป็น present continuous บ้างก็มีนะครับ ฉันนะครับ I เป็น subject นะครับ am เป็น verb to be นะครับ บวก going แล้วก็บวก verb ช่องหนึ่งนะครับ drink เป็น verb ช่องหนึ่ง นะครับ แปลว่าฉันจะนะครับ verb to be บวก going ตรงนี้แปลว่าจะนะครับ ฉันจะดื่มน้ำ นะครับ โอเคไหมครับนักเรียน นี่คือลักษณะ tense future simple เหมือนที่คุณครูเคยบอกในบางคลิปนั่นแหละครับว่านักเรียนต้อง รู้จัก tense นะครับนะรู้จัก tense รู้จักการใช้ verb to do verb to be verb to have แล้วก็ tense 4 อย่างนี้นะครับ ที่คุณครูอภินันท์เน้นบ่อยเนี่ย นักเรียนก็จะเก่งภาษาอังกฤษจริง ๆ นะครับนะ สามารถที่จะพูดได้เลยว่าเข้าใจหลักภาษาอังกฤษได้ดีขึ้นนะครับ เวลาเรียนก็จะรู้เรื่องนะครับนะ จะได้ไม่มึนนะครับนะ แต่ถ้าไม่รู้นะครับ ไม่รู้หลักการใช้ 4 อย่างนี้นะครับ ตามที่คุณครูเน้นตลอดเนี่ยเราจะงงๆนะครับ ว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ งงวันนี้พรุ่งนี้ก็งงไปอีกงงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะไม่เข้าใจ โอเคนะครับ วันนี้ก็จบหน้าที่ 66 นะครับ แล้วค่อยเจอกันใหม่หน้าที่ 67 นะครับ ก็ต้องขอขอบใจนะครับ ลูกๆทุกคน ที่กดติดตามช่อง krunan channel นะครับนะกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอขอบใจอย่างยิ่งเลย จบหน้า 66 แค่นี้ก่อนนะครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.